สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหวงคุณหนักมากค่ะมาดูกันนะคะ มีพลังงานใดบ้าง การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะ มีลัคนาหรือราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง นักษัตรชวด นักษัตรกุล นักษัตรฉลู นักษัตรจอ ราศีมีน นักษัตรระกา ราศีธนู นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะแม นักษัตรขาล นักษัตรวอก มาดูนะคะว่าใครที่แอบหวงคุณหนักมาก เป็นการทำนายโดยรวมนะ ดูเพื่อความบันเทิงไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ในตอนนี้ที่แอบหวงใครหนักมากนะคะ King of Wands King of Swords Judgment ราชาเหรียญ The Empress คนที่แอบหวงคุณหนักมากนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวของเขาเองนะคะ มีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ดูอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ King of Wands เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งใจ มีเป้าหมายของชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนเขารู้สึกรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่ารอคอยคุณก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ห้าเหรียญ เจ็ดถ้วย The Chariot The Fool The Hangman 10ไม้ เขาคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เขา อยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ The Chariot นะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ เขาและคุณอาจจะอยู่คนละต่างประเทศได้ ต่างแดน ต่างภาษาได้ หรือว่าอยู่แดนไกลได้ อยู่ไกลกันได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือว่ามีผู้คนเข้าหาเขามากมาย หรือเขาและคุณอาจจะมีการฝันถึงกัน คิดถึงกัน รู้สึกถึงกัน หรือเป็น soul connect นะคะ ตอนนี้เขาแอบเศร้าแอบเสียใจนะคะ เรื่องของคุณ และเหมือนเขาก็อาจจะนำเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่อยู่รอบข้างเขา หรือว่าเพื่อนสนิท หรือว่าคนที่เขาไว้ใจได้นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนแอบรอ หรือว่าแอบส่องคุณอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จเหมือนเขามีเป้าหมายในอนาคตของเขานะคะ เขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ แล้วเหมือนกับจะอยากทำให้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะเนี่ยมีบ้านหรือว่ามีสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงเป้าหมายของเขานะคะ เขาอาจจะวาดฝันก็ได้นะคะว่าอยากจะให้คุณเป็น ครอบครัวกับเขานะคะ เขาอาจจะมีการสร้างบ้านไว้แล้วในอนาคตนะคะ คืออาจจะมีบ้านแล้ว แต่ว่าอยากจะให้คุณน่ะเป็นครอบครัวกับเขา แต่งงานอยู่ร่วมกินกับเขา อยู่ร่วม กันกับเขานะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ King of Cups The Emperor เก้าดาบ นักพัฒนา Knight of Wands Queen of Swords เขาคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมีความเป็นผู้นำนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคงถือคุณไว้ และเขามีความรักความอบอุ่นใจนะคะที่อยากจะมอบให้กับคุณ เขามีความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีให้กับคุณ แต่เหมือนว่าตอนนี้คุณอาจจะมีกำแพงกับเขาได้นะ Queen of Swords คุณอาจจะนิ่งใส่เขาหรือว่า เพิกเฉยใส่เขาในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่าทำให้เขาเนี่ยคิดมากนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำให้เขาคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดไม่ตกหรือว่านอนไม่หลับนะคะ เครียดนะคะในความสัมพันธ์ แต่ในใจเขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ เปิดใจ การเริ่มต้น กระตือรือร้น ขยันทำงาน พัวพัน เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน ตั้งใจทำงาน มีความมุ่งมั่น มีความมานะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขามีความกระตือรือร้นนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอยากจะเข้ามาพัวพันนะคะในชีวิตของคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนสูงได้นะ หน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะให้คุณเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อุปสรรค เพื่อน ยอมจำนน พร้อมปะทะ ทุ่มเท เขารู้นะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักสดใสมีความ friendly นะคะ เข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ หรือว่ามีความสดใสนะคะ เขาเห็นแล้วเขาก็ตกหลุมรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เขายอมจำนนนะคะกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะหลีกหนีหรือว่าวิ่งหนีความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้เขายอมจำนนแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะปะทะแล้วนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใส่แว่นได้ เป็นคนที่ชอบใส่สูทผูกไทได้นะคะเวลาทำงาน หรือว่าเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาด้านซ้ายมือนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ